ทางด้านของ MEA ร่วมกับกทมและ AIS นะคะส่งมอบอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตไร้สายให้กับโรงเรียนบ้านบางกะปิ เพื่อให้คุณครูและนักเรียนนั้นได้พัฒนาการเรียนการสอนให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ นายวิลาสเฉลยศาสตร์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง พร้อมด้วยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายวสิทธิ์วัฒนศัพท์หัวหน้าหน่วยธุรกิจงานปฏิบัติการและสนับสนุนด้านเทคนิคทั่วประเทศ บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ AIS และนายวัฒนยูเสวิกุล หัวหน้าแผนกงานขายลูกค้าองค์กร ด้านการเงินและหน่วยงานราชการ AIS ร่วมกันส่งมอบอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตไร้สาย ให้แก่โรงเรียนบ้านบางกะปิ จากการระดมทุนในกิจกรรมที่ชื่อว่า Better Bangkok Run 2023 วิ่งเพื่อกรุงเทพที่ดีกว่า ซึ่งรายได้จากค่าสมัครทั้งหมดนะคะไม่หักค่าใช้จ่าย ได้นำไปจัดซื้อและติดตั้งอุปกรณ์ Wi-Fi ให้กับโรงเรียนในเครือกรุงเทพมหานคร เพื่อให้เยาวชนนั้นได้รับความรู้เท่าทันต่อสถานการณ์โลก โดยมีนายนิทัศน์รักไทย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางกะปิเป็นผู้รับมอบณโรงเรียนบ้านบางกะปิที่เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครค่ะ
คือ MEA เราเนี่ยนะฮะผม ต้องเรียนว่าเป็นการไฟฟ้าของคนเมืองหลวงเลยนะครับเราก็ดูแลมันในเรื่องของระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นหลัก อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของชุมชนสังคมที่เราอยู่ร่วมกันนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครคือบ้านเรานะครับมีลูกๆและหลานบ้านเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการทำโครงการเพื่อสังคมเพื่อชุมชนเนี่ยเราก็จะมองที่เยาวชนเป็นหลักเพราะฉะนั้นการ จัดงานวิ่งการกุศลที่ผ่านมาเนี่ยฮะ Better Bangkok Run 2023 ร่วมกับ AIS และกรุงเทพมหานครเพื่อหารายได้นะครับโดยไม่หักค่าใช้จ่ายนะฮะเรามาติด Wi-Fi ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจาก AIS ให้กับโรงเรียนบ้านบางกะปินะครับซึ่งเป็นแห่งแรกอาจจะเป็น sandbox ของกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้ก็จะทำให้เยาวชนของเราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับที่จะได้รับรู้ได้เรียนรู้นะฮะโลกภายนอกที่ไม่ใช่จะมีความรู้แต่เพียงห้องเรียนเราก็ถือว่าเราได้สร้างเยาวชนนะให้มีคุณภาพเข้าสู่สังคมในโอกาสต่อไป
นอกจากนี้ MEA ยังจัดกิจกรรมปรับปรุงระบบไฟฟ้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และเสถียรภาพของระบบไฟฟ้า สร้างความปลอดภัย และป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดจากการชำรุดเสียหายของอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในโรงเรียนบ้านบางกะปินะคะอาทิการตรวจสอบระบบสายดินตู้ทำน้ำดื่ม ตู้แผงสวิตช์ไฟฟ้า และตรวจสอบบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าที่ชำรุด ซึ่งอยู่ในโครงการที่ดูแลระบบไฟฟ้ารวมทั้งสิ้น 334 โรงเรียนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครค่ะ